เปิดเรตติ้งละครช่อง 7 10 อันดับละครที่มีเรตติ้งตอนจบสูงที่สุดในครึ่งปีแรก 2563 เฉพาะช่อง 7 HD อันดับ 10 มี 2 เรื่อง วิมานมนตา เรตติ้งตอนจบ 6.0 นำแสดงโดยยุ้ยจิรนันท์เอกรังสิโรจน์ ตูนพิมปวี และบิ๊กเอ็มกิตตฤทธิ์ ยอดรักนักรบ เรตติ้งตอนจบ 6.0 นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และฐิสาวริฏฐิสา อันดับ 9 ม่านบังใจ เรตติ้งตอนจบ 6.3 นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์และมุกดานลินลักษณ์ อันดับ 8 คุณชายตำระเบิด เรตติ้งตอนจบ 7.1 นำแสดงโดยโหนธนากร และมะเหมี่ยวพรชดา อันดับ 7 สุภาพบุรุษชาวดิน เรตติ้งตอนจบ 7.3 นำแสดงโดยพอสลัน และแซมมี่คาวเวล อันดับ 6 มังกรเจ้าพระยา เรตติ้งตอนจบ 7.4 นำแสดงโดยจินจินะ และพิงพลอยประภาวดี อันดับ 5 ตะวันอาบดาว เรตติ้งตอนจบ 7.9 นำแสดงโดยยุ้ยจีรนันท์ เข้มหัสวี และฐิสาวริฏฐิสา อันดับ 4 กาเหว่า เรตติ้งตอนจบ 8.2 นำแสดงโดยเติมเศวตชัยและพีพีพัชยา อันดับ 3 สะใภ้อิมพอร์ต เรตติ้งตอนจบ 8.5 นำแสดงโดยมินพีชญาและมิกทองระย้า อันดับ 2 เศรษฐีตีนเปล่า เรตติ้งตอนจบ 9.6 นำแสดงโดยชิงชิงคลิษฐาและเบนสันติราช อันดับ 1 ร้อยป่า เรตติ้งตอนจบ 10.7 นำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกิตตฤทธิ์และปูเป้เกษริน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 อันดับละครช่อง 7 HD ในครึ่งปีแรก 2563 เรตติ้งตอนจบที่สูงที่สุด คุณชอบดูเรื่องไหนมากที่สุด ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเราล่ะ ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปของทางช่อง 3 ไปแล้ว ก็อย่าลืมไปย้อนดูล่ะอ้อแล้วก็มีคลิปรวบรวมเรตติ้งละคร rerun ที่มีเรตติ้งสูงสุดด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมไปย้อนดูล่ะ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้ช่องของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดล่ะ